CAR168 นะครับวันนี้พามาที่เป็นดราม่าที่เขาบอกว่าที่อื่นเขาแถมได้ทำไมคุณแถมไม่ได้ใช่ครับผมแถมไม่ได้แต่พี่มาดูของผมก่อน ยาง โตโย่ โตโย่ปลอมไหมไม่ใช่นะครับโตโย่แท้นั่นเลยโตโย่แท้นะครับ ล้อ วาเก้มาดูใกล้ๆนี่ วาเก้ของแท้ นะครับไม่ใช่เวกนะ เนี่ยล้อแท้เลย ผมไม่ได้ใส่แบบล้อพม่าล้อจีนสั่งผลิตพม่าอะไรให้นะครับมันนั้นคือมันแถมได้จริงๆนะครับแต่อย่างเงี้ยมันแถมไม่ได้เนี่ยล้อวาเก้เนี่ยแถมไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ บาริโบนะครับบาริโบนะคือเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เบรกปลอมนะมันคือเบรกแท้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สกรีนคำว่าบาริโบมา มันสกรีนคำว่าปอร์เช่ นะครับมันจะสกรีนคำว่าปอร์เช่มานะครับและที่ร้านที่เขาชอบวางกันอ่ะแล้วเขาก็เอาตัวหนังสือมาแปะแปะแปะเพราะว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตจากบาราโบนะครับในการที่จะเขียนคำว่าบาราโบลงไปอันนี้เข้าใจไหม นะผมมาพูดให้ฟังเลยนะอันเนี้ยนะครับก็เลยคุณจะสกรีนแล้วก็ได้สกรีนไปเลยเบรกปลอมได้หมดนะครับแต่เนี่ยมันคือเบรกแท้นะครับส่วนจานเนี่ยโอ้โหเป็นสนิม จานเป็นสนิม นี่ก็จานนะครับคือจานพวกนี้ นะจานพวกนี้ครับมันสนิมอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นจานที่เป็นจานเหล็กนะเดี๋ยวจะให้ดูนี่อันนี้ของแท้ 100% เลยอันนี้ก็แท้โคตรพ่อโคตรแม่แท้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้แท้ไหม นะ ยี่ห้อ เวฟ เวฟเนี่ยมาดูอันนี้แท้ไหม นะเนี่ยอันนี้เนี่ยบาราโบไหมนะครับแล้วดูสนิมมีไหมมีเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีเหมือนกัน เนี่ย ที่บอกว่าแถมไม่ได้ก็ไม่มันแถมไม่ได้จริงๆนะครับแถมไม่ได้ถ้าแถมได้ก็ เป็นล้อพวกแบบ จีนผลิตพม่า อย่างนั้นได้นะครับคือผลิตจีนว่าเลวร้ายแล้วนะ จีนผลิตพม่า จีนจ้างพม่าผลิตนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่า คือมันหลายอย่างครับ คือต้องบอกว่ามันหลายอย่างจริงนะครับ ทั้งเรื่องเบรกเรื่องของล้อเนี่ย ต้องมาดูกันนะครับนะยาง แท้ไหมเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่ายางติดตาป่ะเคยเห็นนะเมื่อก่อนมียางลบตานะเดี๋ยวนี้มียางติดตานะครับ
7K
คือเป็นยางปลอมอ่ะที่แม่งเอายางเอาไอ้โลโก้พวกนี้มาใส่อ่ะมันมีจริงๆ ตอนนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วครับยางลบตาก็มียางติดตาก็มี เอาเขาไปนะชั่วโมงนี้มันเป็นอย่างนี้หมดนะครับเนาะ จะแถมได้ไม่ได้มาดูของก่อนนะครับมาดูของก่อนอย่าเพิ่งตัดสินว่าเฮ้ยที่อื่นเขาแถมทำไมคุณแถมไม่ได้นี่แหละผมเลยมาไล่ให้ดูแล้วไปดูของเราด้วยนะว่าเป็นโตโย่หรือเปล่านะครับเนาะ